มาแล้ว
ขึ้นหน้า
ขอทำลาย
คนไฟลุก เฮ้ยมึงช่วยเอาให้เอาไกลๆเลย
ความเร็วของมึงอีติ
โอ้ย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  โอ้โหแหลกเป็นจุน
ทำลายมึง
โคตรเท่เลยอ่ะ
แหลกเป็นจุนเอาใกล้ๆหน่อยซูมหน่อย
อีเลว
โคตรพัง
มึงมันเลว
เออมึงเป็นเลว
ตายขาดไปซะ
มึงเป็นเลว
เลว
ไอ้เหี้ย
รูปตีของที่ตีให้มากูทำลายเรียบร้อยแล้ว
มึงมันเลว ไอ้นี่ ถ่ายใกล้หน่อยนี่โชว์ความเทพสว่างสว่างหน่อยนี่โชว์
มีโคตรชัดเลยอ่ะไอ้เก็บ
เอฟเฟกต์นิดหน่อย
ทำลายมันไป
ดับหมดแล้ว
ของเร็วๆนี้เก็บไว้ทำไม
ปวดเที่ยว
คนมันเร็วก็เร็วอยู่วันยังค่ำ
อ่ะเร็วอยู่จะเข้าครับพี่
เรือเสมอต้นเสมอปลายเสื้อเหลือง
เก็บให้มันลุกไหม้หมดถ้าไม่ไหม้เดี๋ยวเราเผาใหม่
โอเค โอเคโอ้
ไม่หมดเลยอ่ะ
เหลือเศษที่เราจะเอาอีกเหรอ
ขยี้เลย
มึงว่าละลายแม่น้ำเนี่ยมั้ง
ไม่เอาอย่างนั้นมันก็ไม่หายสาบสูญอีก
มันก็สาบสูญอีกที นี่แต่รูปแหลกเป็นชิ้นส่วนเล็กน้อย
ไอ้เก็บลบ กูเอง
น้ำมันหยอดไปอีกเหรอ
ดูกู
ดูดิน้ำมันเบนซินส้วม เอาเฮียมีเล่นเฮียเนี่ย
เขาดิน
ทำลายมัน
เอาทำลายดีกว่า
เร็ว
เทหมดเลยสัตว์ สิตุ่ม
ได้ไปดูลมให้เขาดิ
อ้าวดับแล้วไอ้นี่เฮียคือ